ไอ้แมวเหลืองนั่นมันกลับมาที่โรงเรียนเราทำไมอ่ะ เธอคิดว่า มันเจ็บใจไหมที่เราโดนฆ่าเพราะนางอ่ะ ฉันรู้ ฉันว่าเธอคงลืมหมดแล้วมั้ง แป๊บ รู้แผนรู้แผนรู้แผนกันทั้งคู่เลยรู้แผน คานาตะคงก็เคยไปเป็นเด็กเหมือนกันนะส่วนเลนยังไม่รู้ยังไม่ถามเจ้าของช่อง เออพูดถูกแล้ว ยังไม่ถามเจ้าของช่องนะว่าเลนน่ะเป็นเด็กหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามว่าทำไมเลนทำหน้าอะไรอย่างนี้ เออ เธออยากแก้แค้นยายแมวสองหางนั่นไหมอีฮะ เรายัง ตัวฮาเราจังอะ อยู่แล้ว หนานี้โหดชิบหายเลยตู่ เอา เอ็งไม่รอตู่เลยโอ้โหอีคานาตะคือโอ้ my god ไม่รอตู่เลย กำลังเดินซ้อมอยู่ เธอยังจำพวกเราได้ไหม ว่าเธอทำเวรกรรมอะไรกับพวกเราไว้ เธอทำอะไรกับพวกเราไว้ พวกเราจะทำคืนบ้าง สงสัยคงลืมไปหมดแล้วล่ะมั้งล่ะ พวกเรามาที่นี่ก็บอกมาแก้แค้นเองไง กินนี่สิ ตาฉันบ้าง ไม่มีของชอบงั้นฉันก็ผักเองเลย <laughs> หนูไม่ได้หนาวเลยนะ